พระเอกหล่ออ่ะ เฮ้ยจะจบแล้วจะจบแล้ว เอ้าอย่าไปทางนั้นดิ ทางนี้ เฮ้ย มาทางนี้
นี่แก้ม เบาๆเสียงหน่อยได้ไหม
เออคุณจะนอนแล้วเหรองั้นเดี๋ยวฉันใส่หูฟังก็ได้ค่ะ
การที่คนสองคนอยู่ด้วยกันนานๆ คุณเคยรู้สึกเบื่อไหม เราสองคนอยู่ด้วยกันมาหลายปี จนผมคิดว่า ผมสู้ผู้ชายคนอื่นๆไม่ได้เลย มันทำให้ผมน้อยใจ
ไทม์ วันนี้เป็นวันครบรอบสามปีของเรานะทำไมเพื่อนถึงได้อยู่เต็มเลยอ่ะ
เอาอยู่แล้วจะทำไมอะแก้ม ก็ฉลองเหมือนกันปะ วันนี้มันก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่งอะ จะอะไรนักหนาวะ
ไทม์แต่แก้มอยากฉลองกับไทม์แค่สองคนนี่นะ
แก้ม อย่างนี้เง่าได้ไหม ทำไมอยากได้ของขวัญเหรอ อืม โอนไปให้แล้วนะ อยากได้ก็ไปซื้อเอาเอง ซื้อมาให้ไม่เคยจะถูกใจอยู่แล้วนี่ ซื้อเองเลยแล้วกันเรื่องจะได้จบจบ
เออ อะไรของเขาอ่ะ
เป็นไงบ้างอ๋อไม่เจอนานเลย
อ๋อ
ก็สบายดี
เออแก้ม ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรอ่ะหลง
รีบเช็ดก่อนดิเดี๋ยวก็เปียกหมดหรอก ให้หลงพาไปที่ห้องน้ำไหม
เออ ไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยถาม ว่าแต่ทำไมวันเนี้ยมึงพาแฟนมาด้วยวะ ปกติเนี่ยไม่เห็นมึงพามาเลยนะ
ก็ วันนี้วันครบรอบอะเลยพาออกมาด้วย
โอ้ วันครบรอบ แล้วทำไม มึงไม่ไปกันสองคนวะจะเรียกว่ากูมาทำไมเนี่ย
นั่นน่ะดิ นี่ถือว่าแก้มเนี่ยเป็นคนใจดีมากเลยนะ ถ้าเป็นสุรก็ ตายแน่
ไม่หรอก แก้มอะมันไม่คิดอะไรมากอยู่แล้ว อยู่ได้หมดแหละ แล้วสั่งอาหารกันยังไง
ยังยังเลย
ยังเลยเหรอ
อ่ะน้องครับ สั่งอาหารหนะครับ
เฮ้ยเออ แล้วมึงเอารถไปแต่งอูไหนมานะ
โอ้ยอูแถวๆเนี้ยที่มันดังๆอ่ะมึงจำชื่อไม่ได้ว่ะ
เหรอเอารถอะไรไปแต่งนะ
ก็เอาไอ้ คันเก่าไงโคตรสวยนะเว้ย
ไทม์แก้มปวดท้องอ่ะเรากลับบ้านก่อนได้ไหม
อะไรนะ ไม่ได้ยินเลยอะว่าไงนะ
เออ โพส
เออ แล้วไอ้ Honda Civic ไปไหนละทำไมไม่เอาไปแต่งกัน
ไทม์ แก้มว่าเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่านะ
เดี๋ยวแก้ม แก้มอยากกลับก็กลับไปก่อนดีไป จะอะไรนักหนาเนี่ยทำไมทำตัวน่ารำคาญจังวะ
แก้ม เป็นไรอ่ะ
แก้มปวดท้องประจำเดือนอะ
ไหวไหม เดี๋ยวถ้าไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวหลงไปซื้อยาให้นะ
ไม่ไหวอะ
งั้นกลับไหมเดี๋ยวหลงไปส่ง แก้ม ดื่มน้ำเยอะๆนะ เดี๋ยวจะได้กินยาด้วย
ขอบคุณนะ
ทำไม่น่ากลับเวลานี้เลยเนาะ คงรบกวนเวลาแก้มกับหลงแย่เลย
ทำไมมึงพูดแบบนี้วะ มึงยังเป็นลูกผู้ชายอยู่ไหมแก้มเขา
หลงเออหลงกลับบ้านก่อนนะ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  ไทม์ เรามีเรื่องต้องคุยกัน
คุยอะไร คุยเรื่องที่ไอ้หลงมันมาจีบแก้มเนี่ยเหรอ ทำไมวะแก้ม เรายังไม่ทันเลิกกันเลยอ่ะแก้มก็เอาไอ้หลงมาแทนที่ไทม์ละ แก้มคิดว่ามันควรแล้วเหรอคิดหน่อยดิ
ไทม์ ไทม์รู้ตัวไหมว่าพูดอะไรออกมา เลว ได้ ในเมื่อไทม์ไม่เคยดูแลหรือว่าใส่ใจแก้มเลยเนี่ย งั้นเราก็เลิกกันเถอะ แก้มจะได้ไม่ต้องเป็นตัวงี่เง่าในสายตาของไทม์
แก้ม วันนี้แก้มดื่มอะไรดี
แก้มเอาชาเขียว
ชาเขียวเหรอ แก้มเป็นประจำเดือนอยู่นะดื่มน้ำเย็นไม่ดี
เอาคาปูชิโน่แก้วครับ
แก้ม
เออหลง เราไปดูหนังกันไหม
อืมไปดิ ไงเพื่อนมีอะไรเปล่า
มึงไปส่งแก้มหน่อยดิ แก้มไม่สบายอ่ะ
เอ้า เมียมึงก็ดูแลเองดีไปส่งเองดี
ต่อไปเนี้ย กูฝากมึงอ่ะดูแลแก้มด้วยนะเว้ย
หืม หนังสือนี้ดีนะเนี่ย อุ๊ยคำนี้เด็ด ต้องพิมพ์ไว้แล้วแหละ ผลตรวจของนายปุญญวัฒน์ ทอนเล็ก พบว่าเป็นก้อนเนื้อในสมอง แล้วพบว่ามีเส้นเลือดในสมองแตก ทางการรักษาแพทย์ แนะนำให้คนไข้เข้ารักษาตัวด่วน <laughs>